ตกปลาด้วยทุ่นชิงหลิวสปิ๋วอยากจะใส่ตะกร้อใส่ได้ไหม ถ้าอยากจะใส่จะใส่ขนาดไหน แล้วจะหาตะกร้อจิ๋วได้อย่างไร สวัสดีครับวันนี้ผมนาเล็กช่อง EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลาจะพาท่านผู้ชมทุกท่านและนานานักตกปลาทุกท่าน มาทำตะกร้อจิ๋วใส่กับทุ่นชิงหลิวสปิ๋วไว้ตกปลาเองได้ง่ายๆ พร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็มีไฟแช็กเก่านะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ หรือว่าไฟแช็กที่เราไปเก็บได้ตามหมายตกปลาที่ไหนก็ได้นะครับ เป็นไฟแช็กเก่านะครับ ที่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ stopper ที่เราใช้อยู่นะครับ เบอร์ก็ขนาดที่เราใช้อยู่นะครับ อาจจะเป็นเบอร์ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ใช้แค่ไฟแช็กกับ stopper นี่แหละครับ ที่จะมาทำตะกร้อของเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็ประกอบทุ่นของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ การประกอบทุ่นก็นานาก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็มี stopper หน้าหลังอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วผมทำคลิปไว้เยอะแล้วนะครับสำหรับนานามือใหม่นะครับ ก็มี stopper ดักหน้าดักหลังแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ต่อไปด้วยลูกหมุนนะครับ แล้วก็ตาเบ็ดของเรานะครับ ผมจะใส่ ตะกร้อตรงช่วงตาเบ็ดของเรานี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใส่ stopper ของเราไปก่อนนะครับ1ตัวนะครับ เมื่อเราใส่ stopper ของเราได้1ตัวแล้วนะครับ เราก็มาทำไฟแช็กของเรานะครับ โดยการที่เรานั้นจะเอา หัวไฟแช็กของเรานี้ออกก่อนนะครับ หัวตรงนี้นะครับ เอาออกก่อนนะครับ พอเราเอาหัวไฟแช็กออกนะครับ หินเหล็กไฟมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็ใช้ไขควงแบนเล็กๆนะครับ งัดหรือว่าดึงสปริงตัวนี้ออกมานะครับ เป็นสปริงที่ ดันหินเหล็กไฟก้อนที่หลุดออกเมื่อกี้นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะซูมเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ เล็กๆนี่นะครับ เป็นสปริงที่อยู่ ในไฟแช็กนะครับ หรือว่าเป็นสปริงที่ดันหินเหล็กไฟ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็นำสปริงตัวที่เราถอดออกมาจากไฟแช็กนี่นะครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปตามที่ stopper ที่เราใส่เข้าไปลูกแรกก่อนนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็ใส่ stopper อีกลูกหนึ่งตามเข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่ stopper เสร็จแล้วนะครับเราก็ผูกปลายสายของเราใส่กับลูกหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกัน เท่านี้เราก็จะได้ตะกร้อจิ๋วง่ายๆนะครับ ตะกร้อจิ๋วไว้ตกชิงหลิวสปิ๋วของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะลูดตะกร้อของเราให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ใกล้ตาเบ็ดไหมหรือว่าจะให้อยู่ห่างออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อจิ๋วกันเลยครับ ครับเมื่อมาถึงหมายถึงบ่อของเรานะครับ เราก็ปั้นเหยื่อลำเหยื่อขนมปังหรือว่าเหยื่ออ่อยของเรานะครับ ใส่กับสปริงตะกร้อจิ๋วของเรานะครับ บางท่านอาจจะ ใช้ขนมปังเกี่ยวตาเบ็ดนะครับ บางท่านอาจจะใช้เป็นไส้เดือน หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นกุ้งฝอยนะครับสำหรับตาเบ็ดนี้ผมใช้เป็นมันหมูที่ผมหมักไว้นะครับ เอามาตกให้ดูนะครับ ถ้าปลามันมากินเหยื่อที่เราอ่อยในตะกร้อของเรามากเกินไปนะครับ มันไม่กินตาเบ็ดนะครับ เราก็เลื่อนตะกร้อลงมาให้ใกล้ๆกับตาเบ็ด เพื่อมันจะเจอเหยื่อของเรานั่นเองนะครับ เรามาลองดูกันครับ มาแล้วครับตะเพียน มาแล้วครับปลากระมัง นาๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ข้อคิดท้ายคลิป คำพูดที่มีค่าคือคำพูดที่ให้กำลังใจคนล้มให้ลุกขึ้น คำพูดที่ถากถางบั่นทอนก็ซ้ำเติมเขาให้เหยียดยาว God bless you EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลา